เอาออกได้ไหม ไม่ได้ คันนี้เตี้ยเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะออกไปขับรถเล่นกับแฟนนะครับ ให้แฟนขับ R15 นะครับ ส่วนผมขับ MT-15 นะฮะ อันนี้สูตร7รถเยอะจัง <laughs> อันนี้นะครับเมนหน้าจอสีเนกาทีฟนะครับ ก็ระยะทางรวมคันนี้ขับไป 112 กิโลนะครับ ไปวันนี้ไปขับรถเล่นกัน ก็คือนะครับเสียงเครื่องยนต์เนี่ยก็คือเหมือนกันเลยนะครับกับ R15 เนี่ย ใครนำ เธอนำไหมเขาจะได้ถ่ายไง โอเคได้ ก็วันนี้นะครับมาขับรถเล่นกับแฟนนะครับที่จริงจะให้แฟนลองขับคันนี้ดูนะครับแต่ว่าแฟนบอกว่ามันสูงเกินนะครับ <laughs> ก็เลยเอา R15 ไปขับนะครับ จริงๆแล้ว R15 เนี่ยมันน่าจะสูงกว่า MT-15 นะครับเพราะว่าความสูงเบาะมันอยู่ที่ 815 นะครับแต่ว่าความสูงเบาะของตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 810 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ต่างกัน 5 มิลลิเมตรนะครับ R15 จะสูงกว่านะครับแต่พอความจริงแล้วนะครับ รถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถใหม่นะครับโช้คอะไรมันก็ยังแข็งมันยังดีอยู่นะครับ ซึ่งต่างกับรถที่ใช้งานมา 3 ปีแล้วนะ มันก็ โช้คมันอาจจะยุบลงไปหน่อยนะครับทำให้รถเนี่ยมันรู้สึกว่ามันต่ำกว่านะครับ ร้อนไหม อ๋อ อย่างเท่ครับ <laughs> <laughs> วันนี้ก็ขับรถเล่นกับแฟนนะครับชิวๆระวังเด้อ <laughs> มาว่ะ <laughs> ก็มาถึงแล้วนะครับ <laughs> ทางไปหัวกุญแจนะครับช่างร้อนเหลือเกิน ไม่มีที่ร่มเลย <laughs> ไม่มีที่ร่มเลย
ปกติมาตรงไหนกันอ่ะ
ตรงนี้แหละ แต่ตอนเย็นไงมันไม่มีแดด นี่นะ มาขับรถเล่นกันนะครับ เรียกว่าออกทริปได้ป่ะ20 กิโล ลองขับดูได้ลองขับดู ตรงนี้มันไม่มีรถ คันเดียวแม่ ขับ R15 ได้ก็ต้องขับคันนี้ได้สิ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็น ลายใหม่ของปี 2021 นะครับ เจ้า MT-15 คันนี้นะครับ ไหนลองดูดิ คันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ สีดำด้านนะครับ Matte Black นะครับ สีดำด้าน Born of Darkness เข้าไหมค
ไม่เหมือนกันกับคันนู้นนะ
ลัดมันแข็งกว่าใช่ไหม มันคลัตช์ใหม่รถใหม่อ่ะ <laughs> อันนี้แฟนผมลองขับครั้งแรกนะครับ เราตามไปดูดีกว่า อันนี้นะครับผู้หญิงขับก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> อย่างสวย MT15 นะครับปี 2021 นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้เราก็ไปขับรถเล่นกันนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนออกมาลืมเปลี่ยนนะครับลืมเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดวิดีโอนะครับก็คือ เป็นโหมดถ่ายภาพอยู่นะครับผมเองก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ออกมากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราว่าจะไปกินอเมซอนกันต่อนะครับ ขับรถเล่นนะครับวันนี้ไม่มีอะไร นี่ แม่สาว MT15 นะฮะว้าว อย่างเท่อะครับ ก็นะครับเดี๋ยวเราจะไปกินอเมซอนกันที่ปั๊มปตท.นี้นะครับ <laughs> เบิ้ลเครื่องด้วย ชอบไหม ชอบอ่ะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่ง หากินกาแฟกันนะครับ ไม่หรอกกินชาเขียว อย่างเท่คู่รักบิ๊กไบค์ไม่ใช่ ท่อเดิมทั้งคู่เลย ไปกันนู้น ไม่ช่วยด้วย ทำไมรถมันดูใหญ่จังอ่ะ ไป ไปอยากดูเธอออกตัว ได้เว้ยได้เว้ย อย่างเท่อะครับ ไป ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไปขี่รถเล่นกับแฟนนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ตอนไปผมขับ MT-15 ไปนะครับ แล้วก็ ขากลับผมขับ R15 นะครับ แล้วก็ให้แฟนขับ MT-15 นะครับ โอ้ เรียกสลับไปสลับมาระหว่าง MT-15 กับ MT-15 นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปขี่รถเล่นกันนะฮะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ